สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้จะเป็นคลิปที่3แล้วเนาะค่ะเนาะทุกวันเนาะ ลาวสตาร์ลงให้แล้ว ของเลขมีที่มาเข้าสองงวดติดเข้าไปติดตามชมได้ แล้วก็ฮานอยก็ลงให้แล้ว คลิปนี้จะเป็นของลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้สายขยัน ไปลาวสามัคคีมีทุกวัน สายขยันไปลาวสามัคคีมีทุกวัน ผู้ใดสิไปกับเลขล็อกกิ๊กพารวย มื้อวานนี้มี มื้อคืนนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดได้ผู้ใดตามล็อกกิ๊กพารวยบ่ เข้า3ตัวโต๊ด2ตัวบ่ไป ไป3ตัวนั่นรวย ไป3ตัวมีใครได้ใครตามไหมบ่แม่นไปแต่ล็อกกิ๊กผู้เดียวติมื้อคืนเป็นอีหยังบ่ได้เกิดอีหยังขึ้นบ่พ่อแม่พี่น้องคะทุกมื้อไปกันมื้อสั่นสนั่นหวั่นไหวเนาะแต่เมื่อคืนหลุดได้หลุดดีหลุดหลายคนอยู่ ไปแต่ล็อกกิ๊กเข้าแตก3ตัวรอบ VIP ลาว VIP เลยของเพิ่นเข้าไปมื้อนี้ไผเป็นแฟนคลับตามตัวตามติดเตรียมตัว เตรียมตัวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยเพิ่นก็เข้าไป ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นกอดข้อกันมาเนาะเพราะว่าลาวสามัคคีรอบลาว VIP รอบสุดท้ายออก734ของเพิ่น347แล้วเข้าไป3ตัวตด2ตัวบนผุนของเพิ่นกอดข้อกันมาตัววิ่งตัวรูดมื้อนี้ตามใหม่ตามต่อตามติดผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีให้มารูดลาวสตาร์4กับ6 2ตัว4หาง40 41 60 61เบิ้ลก็จะเป็น44 66 3ตัว3หาง460 461 446 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่40 60 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว460แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยเนาะแล้วไปต่อเป็นของใบกราบขอบบุญขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของซ่องสุวรรณพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยหลุดเนาะมื้อวานนี่เมื่อคืนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้วถึง สามทุ่มครึ่งของซ่องสุวรรณหลุดเข้าไป3งวดติดๆพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้องค่ะ3งวดติดๆของซ่องสุวรรณแล้วเมื่อคืนนี่หลุดกระจุยหลุดแบบบ่มาจากตัวพุ่นน่ะแตก3ตัวพุ่นได้รอบแรกแล้วก็งวดที่2แตก3ตัวแล้วงวดที่2ก็มาเข้าอีกงวดที่3แล้วเมื่อวานนี่หลุดกระจุยผู้ใดเป็นแฟนคลับที่ตามเพิ่นเมื่อวานขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเนาะมื้อนี้ไปใหม่ตามต่อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ไปใหม่ตามต่อถ้าใครจะตามของซองสุวรรณให้มารูดลาวสามัคคี3ลาว0กับ1 2ตัว4หาง02 03 12 13เบิ้ลก็จะเป็น00 11 3ตัว3หาง012 013 1102โอ้001เนาะค่ะเนาะ2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่02แล้วก็13 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว013แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครโอ้เสียดายเนาะค่ะเนาะเข้า3งวดติดแล้วหลุดของเซียนหนุ่มก็คือกันตัวนี้ของเซียนหนุ่มก็คือกันเข้า2งวด3งวดแล้วหลุดเบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยกันพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นเป็นจังใดคือพากันหลุด2งวดติดค่ะของเซียนหนุ่มเดี๋ยวนี้ดึงบ่ขึ้นเลยเนาะเซียนหนุ่มเนาะบ่เฮิง10งวดคือเก่าแหละมีเที่ยหนึ่งเพิ่นทำลายสถิติเข้าไป10งวดติดพ่อแม่พี่น้องจังค่อยหลุดอันนี้2งวด3งวดหลุดว่าจังใดไปใหม่ว่ายังไงไปใหม่เด้อค่ะเด้อไผสิตามของเซียนหนุ่มตามต่อไปใหม่เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้9กับ1 2ตัว4หาง92 93 12 13เบิ้ลก็จะเป็น99 11 3ตัว3หาง912 913 991 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่92 12 3ตัวเน้นหางเดียวไม่เดียว912แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของน้องน้ำเงินเนาะของน้องน้ำเงินก็รุดพ่อแม่พี่น้องเข้ามาตามรุดคือกันน้องน้ำเงินก็ได้มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่วันนี้ห้ามพลาดห้ามละสายตาห้ามละสายตาแต่ว่าตัววิ่งตัวรูดเพิ่นมาอยู่ดอก8เนาะมารอบเดียวรอบสารอบลาวสามัคคี VIP รอบที่2มื้อนี้ไปใหม่นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มารูดลาวสามัคคี3ลาว3กับ6 2ตัว4หาง37 38 39 69 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่37 39แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของนับเงินคนสวยรวยทรัพย์แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ ชอเชษชัย ของชอเชษชัยกับบ่ผ่าน มื้อนี้มือใหม่ไปต่อตามติด ว่าของชอเชษชัยจะผ่านไหมเนาะ ชอเชษชัยให้มารูดลาวสามัคคี3ลาว สองทุ่มครึ่งคืนนี้ถึง สามทุ่มครึ่ง 9 กับ 1 2 ตัว 4 หาง 90 91 10 12 เบิ้ลจะเป็น 99 11 3 ตัว 3 หาง 910 912 991 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 1 รูดที่ 1 เน้นไปที่ 10 12 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัย และ 3 ตัวเน้นไป 2 หาง 910 912 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามชอเชษชัยเนาะแล้วไปต่อพ่อแม่พี่น้องเป็นของใครกราบขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเนาะเลขบ่เข้าบ่ปังอ่ะ ของ เลขมีที่มากับบ่ไปคือกัน มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ตามใหม่ตามติด ขอโทษขออภัยแฟนคลับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มาให้มารูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 8 กับ 0 2 ตัว 4 หาง 89 80 09 00 เบิ้ลก็จะเป็น 88 3 ตัว 3 หาง 809 880 008 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 80 09 3 ตัวเน้นหางเดียว โอ้ 3 ตัวเน้น 2 หาง 809 880 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อ เป็นของเลขลับนางฟ้าพ่อแม่พี่น้อง เอ้าลับนางฟ้าก็บ่ไปเป็นจังใดน้อ คือพากันหยุดประท้วงค่ะแกแม่แต่ดารามาดามก็บ่ไปได้เมื่อวานนี้ ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ เอ้ามื้อนี้มือใหม่ตามใหม่พ่อแม่พี่น้องสายขยันหยุดบ่ได้ดอก เฮาลงทุนไปหลายแล้วเนาะ เฮาก็สู้ต่อไป เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสามัคคี3ลาว 9 กับ 1 2 ตัว 4 หาง 92 93 12 13 เบิ้ลจะเป็น 99 11 3 ตัว 3 หาง 912 913 191 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 92 93 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 192 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อ เป็นของดารามาดาม ต้องกราบขอโทษขออภัยบ่ผ่านคือกันพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัย วันนี้วันใหม่ตามใหม่ตามต่อเนาะ เพื่อจะได้ไปลาวสามัคคีเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เข้ามาตามเปียงคือหลุดคักแท้ละคุณมาดาม มื้อนี้ไปใหม่เนาะ อ่ะ ผู้ใดยังเป็นแฟนคลับอยู่รักเดียวใจเดียวตามของมาดามตามต่อ มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคี 3 ลาว 7 กับ 9 2 ตัว 4 หาง 70 71 90 91 เบิ้ลก็คง เบิ้ลก็เป็น 77 99 3 ตัว 3 หาง 790 791 779 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นที่ 9 รูดที่ 9 เน้นไปที่ 90 91 3 ตัวเน้น 2 หาง 790 791 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามเนาะ เอา กราบขอโทษขออภัยเลขบ่เข้าบ่ปัง ไปใหม่ ไปใหม่คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เลขเด่น 8 เซียนดัง เด่น 4 เม็ดเดียว ถือว่าไปพ่อแม่พี่น้อง ไปรอบสุดท้ายพุ้นเด้ จับคู่เข้าพร้อม จับคู่เข้าไป 3443 รอบสุดท้าย แล้วตัววิ่งตัวรูดตัวรองมาอยู่สองตัว มา 3 กับ 6 เนาะ รอบแรก 3 กับ 6 แล้วก็ปิดท้ายรอบสุดท้าย 4 เออ 3 เนาะ มื้อนี้ไปใหม่ <coughs> ขอโทษขออภัย มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขเด่น ที่ผ่านๆ มาเป็นจั่งใด ที่ผ่านๆ มาเป็นจั่งใด เข้าทั้งบนทั้งล่างก็ผ่านมาอยู่เด้ล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอา ชอบไผชอบมัน ไผชอบแบบใดจัดไป ใครชอบแบบไหนจัดไป มื้อนี้มาตามต่อ มื้อนี้ได้แค่สามตัว เลขเด่น ลาวสามัคคีรูด 3 ลาว 8 เซียนดัง เด่นสุดๆ มี 1 กับ 9 ตัวรองเม็ดเดียวหางเดียว 0 จับคู่ก็จะได้ 10 90 19 เอา แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามเลขเด่น 8 เซียนดัง ลาวสามัคคี คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ลาวสามัคคี คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ